ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยครับที่มาเล่นในแบบ Arise Crossover เนี่ยยังไม่รู้เรื่องของระบบ Setting กันทั้งหมดนะครับซึ่งมันเนี่ยรู้จะแค่ gameplay นะครับว่า map เนี่ยมันเล่นยังไง หรือว่าต้องเล่นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเรื่องหลักๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของระบบ Setting นะครับว่าที่อันนู้นเปิดยังไงทำเงาแบบผมยังไง หรือว่าทำยังไงให้มันลื่นนั่นเองนะครับหรือว่าเราจะปิดตัวของ motion ต่างๆอะไรยังไงนะครับก็มาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของ Setting กันนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปฟาร์มไม่ต้องอะไรเลยทุกคนสามารถปรับได้เองอัตโนมัติเลยนะครับก็คือครับนี่ครับตัว setting ที่อยู่ตรงนี้นะทุกคนเป็นรูปฟันเฟืองอะไรนั่นเองนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะทำการปิดตัวนี้ก่อนมากๆเลยนะปิดเสียงรำคาญเพชรลิงเข้าตัวนะครับอ่ะโอเคเรามาดูเรื่องของระบบ setting กันนะครับก็ setting เนี่ยจะมีแบบทั้งหมดอยู่ประมาณ 3-4 หมวดหมู่นะ4หมวดหมู่ใหญ่ๆนะครับจะมีเรื่องของ performance นะครับแล้วก็ gameplay แล้วก็เป็นตัวของกราฟิก แล้วก็ไออื่นๆนะครับคือไออื่นๆเนี่ยอาจจะยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะทุกคนอ่ะโอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีเรื่องของ setting กันนะครับว่าผมปรับอะไรบ้าง ก็อย่างแรกเลยนะครับ setting เรื่องของ performance นะหัวข้อนี้นะครับเรื่อง low mode ก็คือเป็นโหมดที่จะลดคุณภาพเนี่ยลงนะครับนี่เห็นปะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็จะทำให้คนที่คอมกากเนี่ยสามารถที่จะเล่นได้นะครับเพราะว่าภาพมันเป็นอย่างนี้นะ low mode นะครับก็คือเป็นภาพแบบ texture ไม่โหลดอะไรเลยนะเป็นแบบ texture โง่ๆเปล่าๆอย่างนี้เลยนะครับก็ทำให้คอมของคุณเนี่ยอาจจะลื่นได้นะครับแต่ว่าภาพมันไม่สวยนะผมก็คือถ้าจะเอาออกเนี่ยคุณจะต้องรีเกมนะครับส่วนตัวนี้ เดี๋ยวผมไปรีเกมสักครู่ ครับแล้วผมก็รีเกมมันเสร็จเรียบร้อยนะครับเรามาต่อไปเลยนะครับหัวข้อถัดไปนะคือ Ultimate Effect ตรงนี้นะครับก็ถามว่ามันคืออะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก็ Ultimate Effect นะครับก็จะคือเรื่องของ skill ต่างๆนะอย่างสมมติว่าเนี่ยเห็นปะแบบใครรำคาญมีใครบางคนรำคาญไหมแบบเวลาแบบมอนเราใส่ skill รัวๆอย่างนี้นะครับแบบบดบัง map หรือว่ามันแบบใครที่ชอบก็สามารถที่จะเปิดได้หรือว่าบางครั้งที่เราฟาร์มแล้วเราขี้เกียจดูแอนิเมชันมันเนี่ยก็สามารถที่จะปิดและเปิดได้เหมือนกันนะโดยการเรามาที่ Setting นะครับเป็นตัวของ Ultimate Effect ตรงนี้นะครับถ้าเราปิดนะครับมอนเนี่ยก็จะทำการถูกลบเอฟเฟกต์ออกทั้งหมดนะครับเหลือแค่แอนิเมชันการตีของมันตรงนี้นะทุกคนจะเห็นมันยืนตีอย่างนี้นะวิธีการปิดก็ปิดประมาณนี้นะครับเพื่อไม่ให้รกจอส่วนถัดไปครับ Other Shadow ตรงนี้นะครับก็คือเราเนี่ยจะไม่เห็นเงาของคนอื่นนะทุกคนอ่ะผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาอยู่ตรงไหนกันผมออกไปให้ดูนะครับนะครับก็ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเกาะของไอ้นี่แล้วนะแบบว่าเกาะโตเกียวกูลนะครับก็มีคนอื่นเนี่ยมาฟาร์มอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนจะเห็นได้ว่าตอนนี้คือผมขี่สัตว์อยู่ใช่ไหมเวลาผมขี่สัตว์อยู่เนี่ยตัวของเงาของผมจะไม่ปรากฏนะครับแต่ตอนนี้คือที่เห็นเงาคนอื่นวิ่งไปวิ่งมาเห็นปะตรงนี้นะครับก็จะบอกได้ว่าเราสามารถปิดได้นะทุกคนถ้าเรารำคาญหรือว่าเวลาเราอยู่กันในเซิร์ฟแบบเยอะๆแล้วเราต้องการรวมกลุ่มอะไรเงี้ยเราสามารถกดปิดได้นะจากที่เมื่อกี้ทุกคนจะเห็นว่าเงามัน warp ไปตี warp ไปโน่นนะเอาผมปิดนะทุกคนก็จะไม่เห็นเงาของเพื่อนแล้วนะครับจะเห็นแค่ว่าตัวละครมันตายนี่แค่นี้เลยนะครับก็คือปิดไปได้นะจริงๆผมก็ปิดนะเพราะว่าเพื่อไม่ให้มันหน่วงนะเพราะว่ายิ่งใส่ เงาได้เยอะเนี่ยตัวละครหรือว่าตัวเราเนี่ยอาจจะ lag ได้นะครับ ก็ปิดปิดไปเลยนะครับ ก็เอาไว้เปิดในตอนที่อยากดูว่าคนอื่นเขาใช้เงาอะไรหรืออะไรอย่างนี้จริงๆนะมันดูยากนะครับ โอเคครับ ถัดมานะครับ My Shadow ตรงนี้นะทุกคน โอเคนะครับ ก็นี่นะครับ ก็คือถามว่าปกติเงาเนี่ยมันจะเกิดมาเป็นอย่างนี้ถูกไหม แล้วก็บางคนเนี่ยถามว่าผมจะทำเงาแบบพี่ยังไงนะครับ ที่เป็นแบบรูปภาพเฉยๆโดยที่ไม่ต้องการความสวยความงามแค่ต้องการเรื่องของ performance อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้เรามาทำการกด setting นะ แล้วก็การกด my shadow ตรงนี้ครับ กดปิดไป แล้วเรากดปิดไปนะครับ shadow ของเราก็จะหาย แล้วให้เรากด B ขึ้นมาใหม่ เห็นปะตัวของ shadow ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวของรูปภาพอย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้คอมเรา lag อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแถมเราก็จะเห็นได้ง่ายขึ้นด้วยว่าทีมเรามีตัวอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ gameplay นะครับ อันแรกคือ auto attack ตัวนี้นะครับ auto attack อันนี้นะครับจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อนะครับคุณมีตัวของ pass อย่างนี้นะครับ ก็บางคนเนี่ยสงสัยว่าเฮ้ยพี่ตัวละครของพี่เนี่ยไปตียังไงโดยที่ไม่ต้องกดตีนะครับ เพราะว่าบางคนที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าตัวของ map นี้นะเราไม่จำเป็นต้องเติมนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะฟาร์มตัวของ ticket เนี่ยมาซื้อ game pass ได้นั่นเองนะครับ นี่เราก็ให้ทำการกดตัวนี้ครับ ticket shop แล้วก็เลื่อนมาหาตัวของ auto attack นะครับ จะอยู่ล่างๆหน่อยตรงนี้นะครับ ใช้ 549 ตั๋วทองนะครับ โดยการที่ซื้อมาเนี่ยคุณจะทำการแนะนำว่าใครที่มาเล่นใหม่ๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้ฟาร์มตัวของ ticket และซื้อ auto attack ไว้เลยจะดีมากนะครับ เมื่อคุณซื้อ Auto Attack เสร็จนะครับให้เลื่อนมาที่ gameplay นะทุกคนมันจะปิดไว้อย่างนี้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะสำหรับใครที่เล่นมานานแล้วก็จะซื้ออยู่แล้วนะครับ ก็จะเปิดเอาไว้นะครับ เพื่อให้เงาเนี่ยโจมตีอัตโนมัติอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้ามันอยู่ในวงก็เปิดไว้นะครับส่วนถัดมาครับ Sound Effect Sound Effect เนี่ยก็จะเป็น เรื่องของเสียงเมื่อกี้นะทุกคนก็นี่ผมไม่ให้ฟังนะ ทุกคน นี่นะครับ Sound Effect ก็จะเห็นได้ว่าผมมีแบบมีเสียงเนี่ยตีแบบจุกจักจุกจักอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าเราปิดไปเนี่ยมันก็จะไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวผมไม่ปิด Sound Effect เห็นปะ ว่าไม่มีเสียงนะครับ ประมาณนี้แล้วก็จะไม่มีเสียงเงาเกิดขึ้นด้วยนะครับ ก็สามารถเปิดปิดภายในกลุ่มเดียวได้เลย นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปลดเสียงนะ แล้วก็ถัดมานะครับเป็น music นะ เป็นเพลงของ map นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า เป็นน่าจะอยู่ในดันอะไรประมาณนี้จะมีเสียง background นะผมก็เลยผมไม่ชอบนะ ผมก็เลยปิดไปอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนถัดมาครับ always run ตัวนี้นะครับ ก็คือถ้า โดยปกติครับตัวละครที่เราเดินมันจะเดินแบบนี้ถูกไหมจะเดินแบบเดินไวขึ้นอะไรเงี้ย อันนี้คือผมแบบมี buff แต่ว่ามันเดินไวนะครับ อ่ะทุกคนก็ถ้าใครไม่อยากเดินนะครับ ไม่อยากวิ่งตลอดเวลาก็ให้กดปิดไปแล้วก็มันจะเป็นการเดินตลอดเวลานะครับโดยการเนี่ยเห็นปะมันจะเดินอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากวิ่งก็ต้องเปลี่ยนมากด control นะครับ แต่ถ้าไม่อยากวิ่งครับ อยากเดินก็ต้องกด control อะไรอย่างนี้นะโดยปกติถ้าเข้าเกมมามันจะเดินให้แค่อย่างนี้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากให้มันเปิดวิ่งตลอดนะครับ ก็ปล่อยให้มันวิ่งตลอดอย่างนี้นะทุกคนเห็นปะอันนี้คือผมยังไม่กด control นะเนี่ยถึงแม้ว่าผมกดปุ่ม control นะครับ มันก็จะวิ่งตลอดประมาณนี้นะครับ ทุกคนจะได้ไม่ต้องแบบเข้าไป map แล้วก็ map มันก็เดินเองอะไรประมาณนี้นะครับ แบบใครมันเดินชงเดินช้าอะไรเงี้ยก็อย่าลืมมาปรับตรงนี้นะถัดมานะครับ ตัวของ Shadow Buff นะครับ ถามว่ามันคืออะไรมันคือตรงนี้นะ เอ้ยมันคือ show buff นะครับ ไม่ใช่ Shadow Buff เนี่ยไอ้พวกนี้นะครับก็จะเป็น buff ที่เสริมเติมแต่งมานะครับ ก็ถามว่าเราได้ buff อะไรต่างๆนานาบ้างครับ อย่างเช่นว่าผมใส่ Relic Set Damage นี่นะครับ เป็นเซตเลเวลของเงาไปเนี่ยอาจจะไม่แสดงผลเท่าไหร่นะอะแต่ว่าถ้าผมใส่เป็นของ drop นะ ทุกคนดูตัวของdrop change ตรงนี้นะครับผมเปลี่ยนเป็นเซต drop จาก 400 นะครับใส่มาก็เป็นเท่าไหร่เมื่อกี้นี่เห็นไหมอัปเดตเป็น 930 แล้วเห็นปะคือมันจะเอามาแสดงให้เห็นว่ามี stat อะไรเปลี่ยนไปบ้าง หรือว่าเล่น stat อะไรเท่าไหร่นะแต่ว่าผมเล่นสายดาบนะครับ ก็ดูสายดาบจากตอนแรกเนี่ย บวก 46 นะครับ อันนี้บวกมาเป็น 282 อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสายเงาเนี่ยอาจจะดูยากนิดนึงนะเพราะไม่มีตัวของ Shadow Level เพิ่มมานะ เพราะมันมีแต่ตัวของ Shadow Damage นะครับที่เพิ่มเข้าไป โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการกดโชว์นะครับ show buff นะครับ ก็ให้เรากดมาปิดก็ได้นะครับ นี่ปิดก็จะหายเปิดก็จะมีแต่ถามว่าผมเปิดไว้ทำไมนะ เปิดไว้โชว์เก๋ๆนะครับทุกคน ส่วนถัดมานะครับ auto align ตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องมาใส่ใน setting ก็ได้นะครับ ตัวโน้นนี้ก็มีนะทุกคน เนี่ย auto align ก็คือปลุกเองอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราแบบไปตีมอนตัวไหนโดยที่เราไม่ต้องเข้าไปใกล้แล้วก็ปลุกเองอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นอะไรที่ดีอยู่พอสมควรนะผมแนะนำว่าให้เปิดเอาไว้นะทุกคน ส่วนระบบตรงนี้เนี่ยจะมา sync กันกับระบบตัวของ Index นะทุกคนนี่กดมา Index นะครับ อย่างสมมติว่าผม ในด่านไหนที่ผมไม่ต้องการนะครับ เรากด Auto Destroy นะครับ แล้วก็กากบาทตัวที่เราไม่ต้องการทิ้งไปได้เลยนะครับ ว่ามันไม่ต้องการตัวไหนบ้าง เวลาปลุกมาเนี่ยมันก็จะไม่ปลุกนะครับ มันก็จะตีทิ้งไปเลยนะครับ มันจะย่นเวลาเราได้ดีมาก ส่วนถัดมานะครับเป็นSetting เรื่องของ one click นะครับ ตรงนี้คือผมก็ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็น การตีของเงาภายในคลิกเดียวนะครับ ก็คืออาจจะแบบ1คลิกเนี่ยไปตีหลายตัวอะไรประมาณนี้ปะเดี๋ยวผมไปดูก่อนขออนุญาตปิดตัวของ Auto Attack นะครับ มันน่าจะเกี่ยวกับ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่ค่อยได้ปรับนะครับ อ่ะ ผมลองเปิดดู 1 คลิกนะครับ อ๋อ 1 คลิกก็คือเงาทุกตัวเนี่ยไปตีนะ อ่ะ ทุกคนเห็นความแตกต่างปะถ้าผม 1 คลิกเนี่ยเงาทุกตัวไปตีนะครับ แต่ว่าถ้าผมปิดตัวนี้นะครับ จะมีเงาแค่ตัวเดียวไปตีเห็นปะประมาณนี้นะครับ นี่คือความแตกต่าง ผมแนะนำว่าให้เปิดไว้นะ เพราะว่าเวลาเราลงดันแบบใครไม่ไหวกับบอสเราก็จะได้ดึงจาก มอนที่มันตีอย่างเงี้ย แล้วก็รวมไปตีกลุ่มทีเดียวก็ ส่วนถัดมานะทุกคน ก็อยู่ที่ Auto Destroy ตรงนี้นะครับ ก็คือมา sync กันกับตัวของ Auto Align แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดไว้ได้แล้วกด Open ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ติ๊กเอาตัวที่ไม่ต้องการออกไปได้นะทุกคนเหมือนกันก็เปิดไว้ ส่วนถัดมานะครับ Cutscene Cutscene ตัวนี้นะครับ เป็นเนี่ย sub cutscene กับ 2 อันนี้คือผมไม่แน่ใจว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะ ก็ถ้าสมมติว่าผมเปิดนะครับผมก็เดี๋ยวผมไปดูที่ดัน ผมไม่แน่ใจว่า 2 อันนี้แตกต่างกันยังไงนะครับ แต่ว่ามันให้ผล ต่างกันนิดนึงนะครับ นั่นก็คือ sub กับแอนิเมชันเนี่ย พวกนี้นะครับ 2 อันเนี้ยจะเล่นตัวของ ภาพสกรีนแบบว่า เขาเรียกอะไรแอนิเมชันมานะครับเดี๋ยวผมให้ดูผมเปิดไว้ 2 อย่างแล้วสำหรับ 2 อันนี้นะครับ เป็นเหมือน cutscene นะทุกคน ก็ให้เราเนี่ยมานะครับ อย่างสมมติว่าคุณลงห้องดันใช่ไหม แล้วผมแบบ ลงไปเนี่ยชั้น 175 ใช่ไหมทุกคน ก็อันนี้คือผมมาลง wave 175 ถูกไหม ก็เดี๋ยวผมเปิด auto อะไร เอ๊ะ auto attack ไว้นะครับอ่ะก็ให้เงาไปตีนะทุกคน อ่ะอย่างสมมติว่าผมมาถึงชั้นบอสนะทุกคนมันจะเป็นแบบประมาณนี้นะ โอเค นี่นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ถ้าเราเปิดเอาไว้นะครับ มันจะเป็นการแบบ เราจะเห็นแอนิเมชันการปลุกติดของบอสนะครับ ต่างๆนานา แล้วแถมมันจะมีแบบเป็น cutscene อีกแบบหนึ่งด้วยนะ แต่ว่า ถ้าทุกคนไม่เห็นผมจะว่าผมขี้เกียจตัดนะนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ setting ตัวของ sub ตัวนี้นะ ผมแนะนำว่าให้ปิดไว้นะครับ เพราะมันเสียเวลานะทุกคน ส่วนถัดมาครับ fast loading เนี่ยก็คือจะช่วยทำการให้คุณเนี่ย skip ตัวของโหลด หน้าสกรีนให้เร็วขึ้นประมาณนี้นะครับ อย่างสมมติว่าผมกดออกแบบนี้นะครับ มันก็จะทำการแบบเป็นหน้าสกรีนที่ รอไม่นานนะครับ ก็แบบ skip ไปนะครับ รอไม่นาน รอไม่เยอะอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะตัดออกมา แล้วก็ถ้าสมมติว่าผมเปิดไว้นะทุกคน เอ้ยถ้าผมปิดไว้นะมันก็จะเป็นประมาณนี้ ให้ดู ปั๊บมาปุ๊บ แล้วก็กดเข้าไปนะทุกคน 175 จะรอนาน นิดนึงนะครับ โดยปกติเนี่ยมันรอนาน ถึงปิดหรือเปิดเนี่ย ผมคิดว่าเปิดไว้ดีกว่านะครับ ตัวของ fast มันจะได้เร็ว นะครับ เนี่ยเห็นปะ มันต้องมาเข้าหน้านี้อีกนะครับ ซึ่ง มันนานมากๆนะครับ โดยปกติเมื่อกี้เราเข้ามาก็จะเห็นหน้าเดียวเนาะ เนี่ยนะครับ แล้วก็มาตีบอสอย่างนี้นะครับ แล้วก็วนดันได้อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองปิดใหม่ดูนะทุกคน ปิด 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 อ่ะ ผมเปิดดิ เปิดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าเป็นยังไง อ่ะ ทุกคนก็จะเห็นได้ว่าตัวของแอนิเมชันเนี่ย หน้า loading อ่ะหายไปนะครับ มันจะมีอีก 2 อย่างนะที่มันมานะทุกคนให้ดูใหม่นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นหน้าสกรีนตัวนี้อย่างเดียวนะครับ โดยที่ไม่มีเล่นแอนิเมชันอะไรเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ช่วยในการ ประหยัดเวลาได้นะทุกคน ผมว่าบอกเลยว่า setting เนี่ยสำคัญนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะ แล้วคนไหนที่อ่านอังกฤษไม่ออกอะไรอย่างนี้นะ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เป็น setting นะครับ ที่น้องบางคนเนี่ยถามว่าพี่ ดูระยะยังไงนะครับ ดูระยะก็คือเหมือนเนี่ยเห็นปะทุกคนเห็นวงสีฟ้าปะนั่นคือระยะการโจมตีของเงาของผมนะครับ แต่ว่าพี่แล้วมันดูยังไงนะครับ นี่เลยนะครับ ให้เรามาที่ gameplay นะแล้วก็อยู่ด้านล่างเลยครับ คือ show range ตรงนี้นะ ก็ถ้าเราปิดไปเนี่ยตัวเส้นตรงนั้นก็จะหายไปนะครับ ถ้าเปิดมาเราก็จะเห็น ผมแนะนำว่าให้เปิดไว้นะ เพราะว่าเราจะได้รู้ระยะของเงาเราด้วยนะครับ ถัดมานะผมอยู่ในโหมดกราฟิกนะครับ กราฟิกเนี่ยอาจจะต้องไปเล่นข้างนอกนะ โอเคครับ ก็ส่วนของกราฟิกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ เรามาสู่เรื่องของกราฟิกนะครับ ก็อันแรกนะครับ Daily อันนี้นะครับ ตัวของ Day อันนี้ก็คือจะมี กราฟิกกลางวันกลางคืนนะครับ ก็จะมีช่วงกลางวันและกลางคืน ผมแนะนำว่าให้ปิดไว้นะ ก็สำหรับใครที่ต้องการภาพสวยหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เล่นเอาอรรถรสก็เปิดไว้ก็ได้นะครับ ก็นี่ปิดไปนะครับ ส่วนถัดมานะครับ อันนี้อันที่2นะ เป็นหมอกนะครับ ถามว่าหมอกเนี่ยช่วยอะไรนะ เห็นปะทุกคนจะเห็นความเป็นหมอกๆเห็นปะ รอบๆเนี่ย เขาเรียกอะไรมนๆนะครับ มีหมอกอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ปิดไว้นะทุกคน เหตุผลก็เพราะว่าอย่างสมมุติว่าเนี่ยตอนนี้นะครับที่ผมหันเมาส์ไปทุกทิศทุกทางเนี่ย ตอนนี้คือเราจะไม่เห็นตัวของ dungeon ถามว่า dungeon เกิดเกาะไหนอะไรอย่างนี้คือจะไม่เห็นนะครับ ก็ให้เราเนี่ยลองดูนะครับ ข้อแตกต่างก็คือแล้วผมปิดปุ๊บเนี่ยเห็นปะ นี่คือ dungeon นะเห็นปะ เห็นเส้นตรงนี้ปะอันนี้คือดันนะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิดไว้เนี่ยเราไม่เห็นนะเนี่ยเห็นปะปุ๊บปิดไว้เอ้ยเปิดไว้นะเห็นปะเราจะไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าทุกคนเนี่ย ปิดไว้นะครับ มันจะเห็นจากระยะไกลๆได้เลยเห็นปะวันนี้นะครับ ถ้าผมขับออกมาก็ไกลๆก็ยังเห็นอยู่นะครับ ว่าดันเกิดเกาะไหนนะครับ แนะนำว่าให้ปิดเอาไว้นะครับ ส่วนถัดมานะครับเป็น water animation อันนี้ก็เป็นแบบ แบบไหนที่มีน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ animation หรือว่าคลื่นน้ำอะไรเงี้ยก็ปิดได้นะทุกคน ผมแนะนำว่าให้ปิดนะ เพราะว่า มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ ทุกคนก็จะเห็นตรงนี้ได้นะทุกคน ตรงพื้นน้ำเห็นปะอ่ะดูตรงพื้นน้ำนะครับนี่อันนี้คือปิดไว้ก็จะเห็นแบบเป็น texture ขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ปกตินะ แต่ถ้าเปิดเนี่ย มันก็จะ เป็นคลื่นน้ำไหลๆไปนะครับ เมื่อตะกี้นี้ก็ผมเห็นเป็นไหลๆไปเนาะ นี่ครับมาแล้วอาจจะต้องรอนิดนึงนะครับในการโหลดเห็นปะจะมีความแบบวุบวับวุบวับวุบวับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมแนะนำว่าให้ปิดไว้นะ เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย <laughs> อันนี้นะครับ water animation ส่วนถัดมานะครับScreen sneak นะครับ เมื่อกี้เนี่ยนะทุกคนที่ทุกคนเห็นหน้าจอผมสั่นนะเดี๋ยวผมต้องใช้ควบคู่กับไอ้นี่นะทุกคน ต้องเปิดตัวของ animation skill ulti ตรงนี้นะครับ ulti effect ตรงนี้นะครับ จะปรากฏก็ต่อเมื่อเนี่ยคุณเปิด My Shadow ไว้นะครับ แต่ถ้าคุณปิดไว้จะไม่กดจะไม่เปิดนะครับผมจะเปิดให้ทุกคนเห็นดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เป็นการโจมตีนะครับ แต่ถ้าเรามาใกล้เนี่ยทุกคน ใกล้มากนะครับกับ skill ทุกคนก็จะเห็นว่าหน้าจอเนี่ยมันสั่นนะเห็นปะ หน้าจอมันสั่นนะครับ แต่ว่าผมอยากเห็น skill แต่ผมไม่อยากให้หน้าจอมันสั่นทำยังไงนะครับ ก็ให้เลื่อนมานะครับ นี่ตัวของ Screen Shake ตรงนี้นะครับ ปิดไป ทีนี้นะครับ เราอยู่ใกล้ skill แค่ไหน มันก็ไม่สั่นแล้วนะครับ นี่เห็นปะ ประมาณนี้นะครับผม ส่วนถัดมานะครับ ก็จะเป็นผมปิด ส่วนถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวของVisual Effect ตัวนี้นะครับ Visual Effect ตัวนี้มันน่าจะเกี่ยวกับนี่ครับทุกคน ทุกคนจะสังเกตเวลาผมเดินนะ มันตัวของมุมมองเนี่ย มันจะกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็เวลา dash เนี่ย มันก็จะดึงภาพไปแบบนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ชอบนะ มันปวดหัวนะครับ ผมก็เลยคิดว่าควรจะปิดเอาไว้นะครับ นี่ Visual Effect มันพอปิดไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะแบบ ปกติเลยนะครับ ไม่ดูพุ่งมากนะครับ อะไรประมาณนี้ แนะนำว่าให้ปิดเอาไว้นะ มันปวดหัว ส่วนถัดมานะครับ ตัวนี้ Clutter นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ มันบอกว่าให้ปิด ปิดอะไรสักอย่าง แล้วก็ก้อนหินเอฟเฟกอะไรเงี้ย ผมแนะนำว่าปิดไปให้หมดเลยนะครับสำหรับตัวของกราฟิกนะ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ส่วนถัดมาครับ Order ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ในหัวข้อนี้นะทุกคน ก็มาเป็นหัวข้ออื่นๆนะครับ มาดูอันแรกนะครับ Give เนี่ย ก็คือว่าถ้าปิดไว้เนี่ย ถ้าปิดไว้นะครับ คนอื่นเนี่ย หรือว่า คนที่เราไปซื้อของที่จะให้ซื้อ part ให้เรานะครับ ปิดไว้เนี่ย จะไม่สามารถส่งได้นะทุกคน ถ้าเปิดไว้เนี่ย จะสามารถส่งได้ และ give เนี่ย อยู่ตรงร้านค้านะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะ นี่ ตรงนี้นะครับ ก็คือเอาไว้ซื้อ part ให้กันนะครับ อ่ะ ตอนนี้คือจะไม่เห็นชื่อผมเห็นปะ ผมปิดไว้นะครับ แต่ถ้าผมเปิดนะครับ ในร้านค้าแล้วไปกด give ตรงนี้นะ เห็นไหมจะเห็นชื่อผมที่สามารถแชร์ได้นะครับ นี่ก็จะ give ได้แล้วก็ซื้อ part ให้กันได้อะไรประมาณนี้นะ ส่วนถัดมาครับ Shadow Rank Color ตรงนี้นะครับ ก็คือสีของ ระดับเงานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ โอเคนะครับ ก็ไอตัวของparticle นะครับ ตัวของ shadow rank นะครับ ก็คือ ทุกคนจะเห็นได้ว่าอันนี้นะครับ เงาเนี่ย มันจะไม่เป็นสีเดียวกันนะทุกคนเห็นปะ มันเป็นสีฟ้าหมดเลยนะครับ ถ้าผมปิดไว้ แต่ถ้าผมเปิดไว้นะทุกคน สีเงาเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตาม rank นะ อย่างตรงนี้ HGM นะครับ ก็จะเป็น สีม่วงๆนะทุกคน แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นUGM ก็จะเป็นสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินหน่อยเห็นปะประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าปิดเอาไว้ก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่ามันจะใช้ควบคู่กันกับตัวของ particle ตรงนี้นะทุกคน นี่ถ้าเราปิดไว้นะครับ มันก็จะไม่เห็นเลย แต่ถ้าเราเปิดมันก็จะเห็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จากที่เมื่อกี้ที่ผมแบบ particle อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนไอ้ player particle ตรงนี้ก็คือของคนอื่นนะครับ ก็สามารถปิดไว้ได้ มานะครับ ก็จะเป็นตัวของ สำหรับใครที่อยากจะได้เท่ๆก็เปิดเอาไว้ก็ได้นะครับ แต่จริงๆผมก็เปิดไว้นั่นแหละ นะ <laughs> ครับ เปิดไว้ดีกว่านะ เพื่อความเท่นะครับ ถัดมานะครับ ตัวของ leader tag ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ การแจ้งเตือนนะครับว่าใครแบบในแชทเนี่ยใครเป็น leaderboard อะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถกดปิดได้นะครับ ก็อยู่ในแชทประมาณนี้นะแต่ว่าเขาพิมพ์คุยกันก็จะเห็นนะครับ ก็สามารถที่จะปิดได้นะครับ ปิดหรือโชว์ก็ได้นะทุกคนก็เปิดปิดไว้ก็ไม่มีผลอะไรมากนะครับ ก็เปิดไว้ก็ได้นะครับ จะได้รู้ว่าในเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยมีตัวของ คนที่เป็น leaderboard มาพิมพ์อะไรประมาณนี้นะ ส่วนถัดมานะครับเป็น shadow เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเป็น small hub ตรงนี้นะครับ small hub ตรงนี้นะครับที่ผมเปิดไว้เพราะว่าเรื่องของ UI นะทุกคนถ้าผมปิดเห็นปะตัวของ UI มันจะใหญ่ขึ้น ซึ่งผมไม่ชอบนะครับ ผมก็จะชอบเล็กๆหน่อย ผมก็กดเปิดไว้นะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนถัดมานะครับ ตัวนี้เป็นตัวของการแจ้งเตือนนะครับ ที่มันขึ้นอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ เวลาดันเกิดหรือไม่เกิดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะปิดได้ถ้าใครรำคาญนะครับ แต่ว่า เลือกที่จะปิดเฉพาะบางส่วนได้นะทุกคน ก็โอ้โหแบบเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดันมดนะครับ ตัวของ beach นะครับ หรือว่าเกาะ jungle ตัวนี้นะครับ Winter Raid นะครับ ตัวของ dungeon ต่างๆ แล้วก็ castle นะครับ ปราสาท100ชั้น หรือว่าจะเป็น ตัวอะไรวะเวลบอสนะครับมอนอันนี้คือ monster แบบสัตว์ขี่เกิดอะไรแบบนี้เนี่ย ก็สามารถมาปิดได้นะครับ ผมปิดไปเลยนะครับ เรื่องของสัตว์ขี่เนี่ยเราไม่ต้องการอยู่แล้ว เราปิดได้นะครับ ส่วนถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวของ World Boss อย่างนี้ก็สามารถเปิดปิดได้เหมือนกันสำหรับใครที่ไม่ต้องการให้มันขึ้นนะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็น Storm Breaker อะไรอย่างนี้นะ ก็สามารถเปิดปิดได้เหมือนกันนะครับ Storm Breaker ก็คือแบบขอเป็นเกาะที่มีตัวของคอเนี่ยสามารถฟาร์มคอได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละผมทำการปิดแค่ตัวของอันนี้ไว้อย่างเดียวนะครับ เป็นตัวแจ้งเตือนไอ้ข้างบนเมื่อกี้นะครับ ส่วนถัดมานะทุกคนก็จะเป็นตัวของ reward notification นะครับ ก็คือการแจ้งเตือนของรางวัลนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูว่าเป็นยังไงนะ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนขึ้นของประมาณนี้นะครับ ก็ปกติแล้วเนี่ยมันจะขึ้นไม่ stack กันนะครับ แต่ตอนนี้ของผมปรับมาเป็นให้มัน stack กันนะครับ เพราะว่ามันรกหน้าจอมากๆนะ แต่ก่อนเนี่ยสามารถที่จะย้อนไปดูคลิป เก่าๆได้นะครับ ว่ามันขึ้นแบบปรืดเลยนะครับ มันเยอะมากจนแบบโอ้โหดูไม่ทันว่าเราได้อะไรมาเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็จะมาตั้งค่านะครับ ให้ทุกคนเห็นกันนะ ว่าใครที่ไม่ชอบนะครับ ก็สามารถกดปิดได้นะถ้ากดปิดนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นเลยเห็นปะ ไม่ขึ้นเลย แต่ว่าถ้าเรากดเปิดนะมันก็จะขึ้นเห็นปะอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเรากดเข้ามาในข้างในเนี่ยทุกคนก็จะเห็นได้ว่าโอ้โหอะไรวะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็ อย่างแรกเลยนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าเป็นตัวนี้ ใครที่กดเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่แบบปิด stack กันเห็นปะถ้าทุกคนปิด stack กันมันจะขึ้นอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ แบบเยอะมากผมแนะนำว่าให้มาถึงเนี่ยเปิดตัวของ stack ตัวนี้ไว้นะครับ ทุกคนจะได้รู้ว่าเราจะได้รวมๆเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เวลาเราไปฟาร์มดันฟาร์มดาบอะไรเงี้ยมันจะขึ้นนะครับ ว่าได้เท่าไหร่ ต่อครั้งในประมาณนี้นะครับ ตัวของโทเค็นเพื่อไม่ให้มันรกหน้าจอนะ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นตัวของการแจ้งเตือนของ gem นะ ถ้าสมมติว่าผมปิดไว้นะครับ ตัวของ gem เนี่ยก็จะไม่ขึ้นนะ ตอนนี้คือถ้าผมตีไปเนี่ย จะขึ้นแต่เงินนะครับ เห็นปะ อ่ะประมาณนี้ อันนี้น่าจะ bug อยู่นะทุกคน นะครับเอาบินออกไปก่อนนะครับไปตัวของ UI มันหาย โอเค มันน่าจะ bug นะครับ <laughs> มันน่าจะ bug อยู่อ่ะผมปิดเปิดอ่ะ bug จริงด้วยนะครับหายไปแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ ถ้าผมปิดนะทุกคนปิดไปนะครับ เวลาตีเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นตัวของ gem แล้วผมได้เท่าไหร่ละมันจะขึ้นแค่ cash นะครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบ coin อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ปิดได้นะ ปิดพวกเงินพวก gem ไม่อยากให้ขึ้นนะครับ ปิดเฉพาะได้นี่คือเพชรนะครับ แล้วก็ เงินนะครับ ส่วนอันนี้คือเลเวลนะครับที่เป็นดาว แล้วก็อันนี้เป็นของ Shadow ก็คือ ปลุกเงาตัวไหนได้อะไรประมาณนี้นะครับ แบบเวลาเราตีแล้วปลุกเงามันก็จะขึ้นเหมือนกันนะ ผมแนะนำว่าเปิดไว้นะครับ weapon อะไรเกิดปรุงเปิดไว้ไม่ให้หมดอะนะครับก็แต่ว่ามาตั้งตัวของ stack ตัวนี้เอาไว้นะครับใครที่ไม่อยากให้มันขึ้นมาก็กดปิดอะไรประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับ เรื่องของ Setting ผมตอนแรกไม่คิดว่าคอนเทนต์นี้มันจะแบบนานขนาดนี้นะครับ ก็ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านมากนะครับ ที่เอาไว้แบบ Setting อะไรประมาณนี้นะทุกคนโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะหาคลิปอะไรที่มีประโยชน์อย่างนี้นะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้อีกหรือเปล่านะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย